ไม่ใช่แค่ต่ออย่างเดียวนะนะ ไอ้ไหล ไอ้ไหลตัวเบ้งเลย โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับ ก็วันนี้ผมก็ขึ้นมาตกปลาบนสะพานปลาหัวหินนะฮะ ตอนนี้ก็เวลา เวลาตีสามครึ่งกว่าๆนะทุกคน ตอนนี้ทั้งสะพานนะผมอยู่คนเดียวนะทุกคน ก็ช่วงนี้ก็บนสะพานนะทุกคนก็จะมีงานจัดงานลอยกระทงนะทุกคน อ่าก็จะมีงานตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่แปดทุกคน ก็ผมก็ มาตกปลานะดึกๆอย่างเงี้ยลม ลมมีลมนะ ผมก็วางว่าจะได้ไปจวดมั่งอะไรบ้างนะทุกคนเนาะ ก็ตีลงไปไม้แรกทุกคนรู้สึกว่าลมก็แรงน้ำก็เชี่ยวให้ได้เถอะ ผมต้องไปตกหน้าหน้าหน้าไหนดีเนี่ย ก็ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะทุกคนก็อยู่ก็แมวนะแมวโอ้ไอ้ส้ม ไอ้ส้มเงี้ยว ไอ้ส้มมานี่ก่อน นี่ไม่รู้แมวใครทุกคนโอ้โห โคตรน่ารักเลยดูสิฮะ ส้ม เมื่อกี้แอบกินปลาถูไปสองตัวแล้วเราเนี่ยนะอืม น่ารักมากอืมมีใครไม่รู้ โอเคทุกคนมาลุ้นกันนะฮะวันนี้ผมจะมีปลาจะมีผลงานไหม บอกเลยว่าลมแรงมากทุกคน ไอ้ท้ายแค่ อืมตีไม่ต้องแรงก็ได้มั้ง โอ้ วันนี้ผิดคาดนะทุกคน คิดว่าจะมีคนตกปลาเยอะเยอะกว่านี้ไม่มีเลยทุกคน ก็น้ำเชี่ยวมากเลย ไหนวะ เริ่มมีอาการต่อแท้ อืม เอาละปลาอะไรไม่รู้ มีผลงานมีผลงาน ปลาอะไรจ๊ะ ปลาอะไรจ๊ะ ไป ไอ้จวด ได้จวดตัวแรกมาแล้วครับ <laughs> ไอ้จวดครับจวดฮะ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับเนี่ย สองนิ้วได้มั้ง กำลังเด็ดเดียวครับ <laughs> ว้าวไอ้จวดมาแล้วครับ สุดยอด ตีไม่ไกล ตีไม่ต้องไกล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอากาศ มีอากาศ คันยาวมีอากาศทุกคน อืมคันสี่ฟุตมีอาการ นะผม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  อ่ายอดไอ้ไอ้นี่ไว้ไอ้ไอ้คุดไว้ฮะ ครับ อืมไม่อยู่ มีปลาตอดครับทุกคน ไม่รู้ว่าคันไหนทุกคน บางทีปลาทะเลนะฮะมันก็ไม่รู้ว่ามันจะกินช่วงไหนเนาะ ตีไกลบ้างใกล้บ้าง ระยะมีอยู่สามระยะทุกคนตีแต่ไกลนะสิบฟุตตีตีสุดเลย แล้วคันนู้นนะเจ็ดฟุตอะตีแบบกลางๆแล้วคันเล็กสุดอะทุกคนผมโยนใต้สะพานข้างๆสะพานเนาะไม่รู้ว่าจะเอายังไง เฮ้ยยังไม่รู้ทุกคนเพราะว่าบนสะพานปลาเนี่ยผมไม่ได้ขึ้นมาน่าจะหลายเดือนแล้วนะอืมอย่าเอามันไม่ได้ แต่ว่าวันนี้ก็ได้ไปหนึ่งแต้มแล้วนะทุกคนแต้มแรกมาแล้วนะฮะปลา เอายังไงชีวิตเนี่ย มีตอดมีตอด ใช่บอกว่า เหมือนเราอยู่แบบนี้แล้วทุกคนเบาๆเบาวิวเลย <laughs> ไม่อยู่ครับ โดนแล้วฮะ ไม่รู้ปลาอะไร <coughs> กินแบบเงียบๆเงียบเงียบๆว้าว ไอ้ดักแค่ไอ้ดัก ว้าวเดี๋ยวไอ้ดักมาทุกคน ปลาดักปลาดัก ตัวไม่ใหญ่นะทุกคน เนี่ย ไอ้ดักนะทุกคนมีเงี้ยงนะต้องระวัง มีปลาตอดไม่รู้คันไหน ดูไม่ออกว่าคันไหนทุกคน เบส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  คันใหญ่ฮะ คันใหญ่ก็ต้องมันต้องลากไปสิ ไม่ใช่แค่ต่ออย่างเดียวนะลาก อะไรวะ อืม ไอ้อยู่ มันฆ่าไปทีเดียว ตายเถอะ มีอาการอีกแล้วไม่รู้คันไหน มันมีอาการอีกแล้วแต่ลมแรงจริงทุกคน ผมกลัวไปคันเบสอะไรทุกคน เดี๋ยววะ คันไหนไม่รู้ว่าตอดอยู่ เลยฝั่งนี้วะ นี่คันหนึ่งนะผมตีไว้ น้ำเชี่ยวทุกคน โอ้ยแดง ไอแดงมาทำไมไม่รู้ ไอแดงน้อยแดงน้อย โอ้โหเดี๋ยวปลาอะไรไอแดงพี โอ้ยตายเถอะซาร่า ที่จริงปลานี่นะ เนื้อมันอร่อยมากเลยทุกคน ปวดสดส่วนมากทุกคนผมเอาไปต้ม เอาไปต้มน้ำนะน้ำเดือดต้ม ต้มแล้วมันจะเอาเกล็ดออกง่าย เนื้อข้างในเนี่ยอร่อยอร่อยมากทุกคนบอกเลยอร่อยจริงนะ นี่เอาขยะมา ขยะหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ขยะหรือปลาเนี่ย อืม ปลาหรือขยะ ปลาหรือขยะเนี่ย มันขยะเอ้ยไม่ใช่ขยะมันปลาเนี่ย เออ
เริ่มเลยนะ
ปลาหรือขยะวะปลาปลาปลา ปลาปลา ปลาอะไรเนี่ย ปลาไหล ไอ้ไหลไอ้ไหล <laughs> โอ้ย ไอ้ไหล
มองไม่เจอ
ไอ้ไหลตัวเบ้งเลย
เงี้ยวไหลไหล เงี้ยวนะ
ฮะ
เงี้ยว
โอ้ปลาไหล
ไหลทะเล
ไหลทะเล
เฮ้ยงูทะเลไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่อะไรนะ
ไม่ไม่ใช่ไหลหรอก
ไม่อะไรเนี่ย
เป็นงูทะเล
ปลามังกรแล้วมั้ง
<laughs>
เออปลา
ไอ้เงี้ยว ไอ้เงี้ยว
อืม ไอแดงอีกแล้ว เจอไอแดงทุกคน สไตล์ สวยพี่สวย ตัวงาม โอเคทุกคนตอนนี้ก็สว่างแล้วนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านกันนะทุกคนเนาะ ก่อนถือว่าสนุกอยู่นะทุกคนแต่ปลาปลากินไม่ค่อยจัดวันนี้ได้ไปหลายตัวอยู่สี่ห้าตัวทุกคน ถือว่าได้สนุกอยู่นะ ปลา ปลาแปลกวันนี้ปลาแปลก ปลาแปลก นี่ปลาแปลก สุดยอด โอเคทุกคนวันนี้ขออนุญาตกลับบ้านกันนะฮะ ฟ้าว